เผาขยะ <laughs> เผากระดาษไม่ขยะขยะไม่ได้เผาเผากระดาษ เพราะว่าไม่งั้นจะต้องไปทิ้งที่ถนนต้องแบบว่าต้องมัดให้ดีหรือไม่ก็ใส่ถุงแยกเป็นใส่สีถุงสีอะไรนะสีฟ้ามั้งถ้าจำไม่ผิด เรื่องมาก
I
<laughs> เผาดีกว่า เป็นกระดาษไงมันเยอะกล่องอาทิตย์นี้สั่งของอเมซอนบ่อยก็เลยต้องเอามาเผา เพราะว่าไม่งั้นไม่รู้จะทำความสะอาดยังไง
Over the place and
ทิ้งหน้าถนนเรื่องมาก
fly up to heaven.
เรื่องมาก
Don't worry.
ของขยะขยะบางอย่างที่แคนาดาต้องถ้าเอาไปทิ้งนี่เสียตังค์นะ ถ้าขยะแบบพวกตู้เย็นเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ตู้เย็นทีวีอะไรพวกนี้ถ้าไปทิ้งเสียตังค์นะ
You know.
เออ แต่ว่ากระดาษนี่ก็ไปทิ้งได้นะ แต่ว่า
Yeah,
ไม่แน่ใจอันนี้เสียตังค์ฟรีบางอย่างฟรี แต่ถ้าชิ้นใหญ่ต้องเสียตังค์ทิ้งขยะยังไม่ฟรีเลยจ้ะ <laughs> หิมะยังละลายไม่หมดเลยบ้านเรา <laughs> แต่บนถนนเกลี้ยงละ แต่ว่าเขาจะตกอีกเมื่อไหร่ไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่หมดดีหรอก ปีที่แล้ว1 พฤษภามีหิมะตก <laughs> เออ แต่ว่ามันจางๆแล้วแหละ จางจางลง เมืองนี้จะอุ่นกว่าที่อยู่หน่อยนึงนิดนึง ไม่ต่างกันมากหรอกนิดเดียว มาเบิร์นอันนี้ เพราะว่า
Oh,
สั่งของอเมซอนบ่อยอาทิตย์นี้เพราะว่าเตรียมของ
fall down.
สาบานตนไง เตรียมของเข้าพิธีไง
Mom,
เสื้อผ้าหน้าผม
burning it.
<laughs> แอบทำอะไรตรง โอ้ไปเปิดเพลงอยู่ตรงนั้น ดูคุณนายเขาเปิด เพลงเต้น
Do you hear that, Mom? Do you hear that music?
I heard that, yeah, I heard that.
Do you like it?
อ่าเอาเต้นเต้นเอา stay away from fire. Hey, don't come too close.
<gasps> Oh my god, fly away!
โอ้โหกระดีกระดาดูดูดู
<laughs> Yay!
แม่จะโดนลิขสิทธิ์ไหมว่าเพลงนี้โดนไหมไม่โดนนะเพลงนี้
<laughs>
This girl is on fire.
It's landing on me!
This girl is on fire.
Oh no, it's landing on the...
อะไรดูอะไรกัน
It's cold. It's landing on her house.
สั่งของอเมซอนบ่อยอาทิตย์นี้เลยนะ เยอะเลย มีอีกข้างบน ไม่งั้นก็ต้องไปทิ้งข้างนอกหน้าถนนแล้วต้องแต่งต้องจัดแต่งใส่ถุงมัดให้เรียบร้อย อุ้ยเรื่องมาก นี่เผาเลยสบายกว่า <laughs> เผาเลย หนู go get some more แล้วลูก ถุงขยะ
No, I want to do it.
Careful นะลูกอยากจะทำอยากจะทำโอเค stay away, good boy.